ที่หอประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ โดยมีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กล่าวอาศิรวาทราชสดุดี พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา โดยพิธีวันนี้มีข้าราชการร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานในพิธีวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนเข้าร่วม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประกอบพิธีบวงสรวง และพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานในพิธีกล่าวถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ท่าน ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วที่หนึ่งตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานมอบเกียรติบัตรโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดสระแก้วซึ่งการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากรัฐบาลได้มีนโยบายให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาผู้ใช้ผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดให้ทุกจังหวัดดำเนินการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสภาพผู้ใช้ผู้เสพยาเสพติดในระบบสมัครใจเพื่อให้ผู้เสพยาเสพติดเข้าถึงบริการบำบัดฟื้นฟูโดยการมีส่วนร่วมของครอบครัวสังคมชุมชนส่งผลให้เกิดการยอมรับและให้โอกาสโดยเน้นให้เกิดความตระหนักรู้ตนเองสามารถจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้อย่างเหมาะสมมีความเข้าใจผู้อื่นการเสริมสร้างแรงจูงใจในการเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างปกติสุขโดยไม่พึ่งพายาเสพติด ณ บริเวณจุดพักรถทางขึ้นเขาช่องตะโก ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา นายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสระแก้ว ซึ่งจังหวัดสระแก้วได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก มีการตั้งจุดตรวจหลัก จุดบริการและด่านชุมชนจำนวน ห้าร้อยยี่สิบหก จุด ตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน บูรณาการร่วมกันโดยใช้กลไกประชารัฐเป็นแนวทางการดำเนินงานในพื้นที่ ภายใต้แนวคิดการรณรงค์ ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ พร้อมกำหนดมาตรการเน้นหนักได้แก่มาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและจริงจัง อีกทั้งยังมีการจัดตั้งด่านชุมชนในทุกชุมชน เพื่อสกัดและลดพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนนในทุกหมู่บ้าน ที่วัดโคกสะพานขาว ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นายงอ เมงจรวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย หัวหน้าส่วนราชการฝ่ายไทย และหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายกัมพูชา ร่วมงานสงกรานต์วันวานสารสองแผ่นดิน ไทยกัมพูชา จังหวัดสระแก้ว เพื่อการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ประเพณี วัฒนธรรม และกระตุ้นการเดินทางด้วยการสร้างสรรค์ประสบการณ์การท่องเที่ยว รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ภายในงานได้มีการสรงน้ำพระ การแสดงจากนักเรียน การประกวดก่อเจดีย์ทราย การประกวดหนูน้อยสงกรานต์ไทยกัมพูชา กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน การแสดงดนตรีจากศิลปินนักร้อง และการจัดจำหน่ายสินค้าตลาดวัฒนธรรม ณ วัดเมืองไผ่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดกิจกรรมปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน พร้อมด้วยนางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ ออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ในโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน และกิจกรรมปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ มอบทุนการศึกษาของกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มอบเงินสงเคราะห์เด็กครอบครัวยากจน และมอบถุงทานน้ำใจเหล่ากาชาด พร้อมทั้งได้ตรวจเยี่ยมการให้บริการของส่วนราชการที่ร่วมโครงการ นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เปิดโครงการพาณิชย์ลดราคา ออนทัวร์ทั่วไทย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าครองชีพของประชาชน โดยจัดงานในรูปแบบของงานจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ในราคาประหยัดแก่ประชาชน ซึ่งจะช่วยลดค่าครองชีพได้เฉลี่ย ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาด อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าแก่ผู้ประกอบการและเกษตรกรซึ่งจังหวัดสระแก้วมีการจัดกิจกรรมจำนวน สี่ ครั้ง ครั้งละ สาม วัน ครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน ณ บริเวณหน้าสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร ครั้งที่ สอง วันที่ สามสิบ เมษายน ถึง สอง พฤษภาคม ณ ตลาดโกช้าง อำเภอวังสมบูรณ์ ครั้งที่ สาม วันที่ ห้า ถึง เจ็ด พฤษภาคม ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ สี่แยกสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว และครั้งที่ สี่ วันที่ สิบ ถึง สิบสอง พฤษภาคม ณ บริเวณลานหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลตาพระยา อำเภอตาพระยา พร้อมทั้งยังมีกิจกรรมสร้างความบันเทิง และกิจกรรมส่งเสริมการขายในทุกๆวัน เช่น การประกวดผู้ประกอบการ นักร้องเสียงใส เล่นเกมจับฉลาก กิจกรรมนาทีทอง เป็นต้น ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดงาน น้อมรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ชมไฮไลท์การแสดง แสงสีเสียงเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายใต้รูปแบบศิลปะกู้ชาติ ศาสตร์คู่แผ่นดินตอน ปราบพญาละแวก เสภา The Musical นอกจากนี้ยังมีนักแสดงอีกมากมาย จากคนในท้องถิ่น นักแสดงมืออาชีพ จากทีมสบัดลาย Thailand Got Talent รวมจำนวน ห้าสิบ คน ร่วมแสดงผ่านการละครในรูปแบบ The Musical Theater อย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการนำสินค้าจากกลุ่มโอท็อปสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสระแก้ว มาจัดแสดงและจำหน่ายวันที่ หก เมษายน จิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ร่วมกันปรับภูมิทัศน์ พัฒนาเก็บกวาด ตัดกิ่งไม้ และทำความสะอาด ทาสีรั้วด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้วเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และบุรพกษัตริย์ไทย แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมาถึงทุกวันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยจิตอาสาพัฒนาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันปรับภูมิทัศน์พัฒนา เก็บกวาด ตัดกิ่งไม้ และทำความสะอาด บริเวณรอบอุโบสถ ที่วัดเมืองไผ่ ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ปลัดจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน และประชาชน ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา ณ บริเวณสระน้ำ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองม่วง ตำบลหนองม่วง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ กวาดพื้น เก็บเศษใบไม้ ทำความสะอาด ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ และร่วมกันปรับภูมิทัศน์บริเวณดังกล่าว
ความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ